แล้ววันนี้เข้ามาอยู่กับเกม LINE Gundam War นะครับ วันนี้จะมาเปิดของ สุ่มกันนะครับ ว่าจะได้เกลือหรือเปล่านะครับ เห็นมันแจกของเยอะมากๆเลย วันนี้เลยลองเข้ามาเปิดดู เริ่มจาก เปิดฟรีก่อนแล้วกัน ไม่ได้เข้ามานานละ หวังว่า4ดาวคงจะออกนะ แสงแดงมา แสงแดงมาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ไม่ได้มาเล่นนาน ตัวแรกก็แดงมาเลย เย็ดเข้ตัวอะไรวะ ซ้ำด้วย โอ้เซ็งสัตว์ ไม่เป็นไร ไปเปิดตัวเล่นดีกว่า เห็นว่ามันแจกตัวเยอะ เปิดธรรมดาก่อนแล้วกัน ได้4ดาวก็คุ้ม โอ้2ดาว ไม่เป็นไรครับ ถลุงการ์ดให้หมดเลยวันนี้ มีกี่ใบ เปิดให้หมด รายละเอียดกาชาคืออะไรวะ อ๋อ คือได้ตัวไหนอะเหรอ อ๋อ ไม่ต้องดู เปิดมันเลย โอ้2ดาวอีกแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำ ที่เด็ดของเราจะอยู่ที่ใบนี้นะครับ มีโอกาสได้ น่าจะมีโอกาสได้พวกตัว limited นะครับ เห็นโพสต์มา เห็นเขาประกาศอยู่ในอันนั้นอยู่ ได้4ดาวแน่ๆนะครับ ยังไงก็ได้4ดาว ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ตัวไหน อันนี้ผมจะเอาเป็นเปิดอันสุดท้ายเลยนะครับ แต่เปิดพวก ตัวธรรมดาธรรมดาก่อน มันน่าจะมีแบบเปิดรัวๆเนาะ ดาวเดียว มาทำไมดาวเดียว ต่อเนื่อง 11 ครั้ง อันนี้มันจะออกมาทีละ 11 ตัวเลยนะครับ อันนี้กด 1 ครั้งมา 11 ตัว มาดูกันว่าสีแดง 4 ดาวจะออกไหมครับ กด เฮ้ย มาว่ะ แดงมาว่ะ แสงมันจ้าซะเหลือเกิน 1 ดาว 1 ดาว 2 ดาว 1 ดาว 2 ดาว 2 ดาว 1 ดาว 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาว 4 ดาวตัวสุดท้าย มาดูกันว่าตัวสุดท้ายคือตัวอะไร ตัวอะไรก็ได้ขอแค่มันไม่ซ้ำอะครับ น่าจะเป็นตัวต่อไปแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ ฮะ ตัวอะไรวะ ไม่เห็นได้ตัวเท่ๆเลย ไม่เป็นไรครับการ์ดเรายังเหลืออยู่นะครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน Counter Attack แสงแดง 1 ดาวอีกแล้ว เจ๊ง มาอีกครั้งหนึ่ง ขอแบบแสงสว่างๆสีแดงๆอะครับออกมาให้หน่อย ออกมาสิวะ ดาวเดียวออกมาอย่างเดียวเลยวะ ตัวเดียวด้วยโอ้โหการ์ดนี่มีอยู่ตัวเดียวหรือไงวะ มานะครับเราจะมาสุ่ม อันไหนก่อนดี Counter Attack 3ดาวขึ้นไป1สุ่มได้โอ้โหมี3ใบนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไร ใบแรก โอ้โหได้3ดาวว่ะ ไม่อยากลุ้นเลย พอแบบเปิดดาวเดียวก็ได้ดาวเดียวตลอด พอ3ดาวนี่ก็3ดาวตลอด มา เฮ้ย4ดาวมาว่ะรอบนี้ แต่จะเป็นตัวอะไร บินผ่านฟิว Double O หรือเปล่า เฮ้ยซาซาบิเย็ดเค ได้ตัวอยากได้มาแล้ว1ตัว มา แสงจะออกอีกหรือเปล่าครับรอบนี้หรือจะเกลือ มาดูกันใบสุดท้ายของ Counter Attack 3ดาวขึ้น โอ้โห3ดาว เจ๊ง ต่อไป3ดาวขึ้นแน่นอน มาอีก3ใบ โอ้โห3ดาวอีกแล้ว คิวเบเล่ เฮ้ย4ดาวมาเว้ย มาวะ วิ่งแสงมันแสบตามากครับตอนนี้ บินผ่านด้วยความเร็ว ตัวอะไรวะ แซนล็อกคัสตัม EW มา อีกครั้งหนึ่ง มาต้องเอาคาถาอะไรดีไหม จิ้ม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  โอ้โหจิ้มทำหาเลยปะ ไอ้3ดาวจ้อย มา เราเหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เรามาดูเปิด10เปิด1ครั้งเท่ากับเปิด11ได้11ตัวนะครับ มาดูกัน สีแดงจะออกกี่ตัวครับสีดาวจะออกกี่ตัว จัดไป มาแล้วครับ อย่างน้อยก็1ตัวเหรอวะ แสงจ้าซะเหลือเกิน มีแต่2ดาววะเฮ้ย โอ้สีแดงมาสัก2ตัวไป มาตัวสุดท้ายอีกแล้วโอ้โห ทำไมต้องมาตัวสุดท้ายวะ ตัวต่อไป โอ้โห ไซโคแซก มา อ้าว ต่อไปเรามาเปิด4ดาวขึ้นไปแน่นอน2ครั้ง ใบแรกนะครับ จะกดแล้วนะครับกดเลยครับ
ตึม เหมือนกันด้วย
วิ่ง โอ้อาคาซุกิครับ
แปลว่าดี
มาอีกครั้งหนึ่ง ขอแบบแสงแสบตาครับตอนนี้กดแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับ แสงมันมืดๆนะครับแล้วก็จะมีแสงสีแดงๆเล็กๆลอดเข้ามาแสงจ้าโอ้โหแสบตามากตอนนี้ โอ้โหเหมือนมีแมงบินผ่านครับปุ๊บไปแล้วโอ้โหน่าจะเป็นพวกตัวกันดั้มแหละครับอย่างนี้ 7K ซ้ำโอ้โห เปิดอย่างนี้ยังได้ซ้ำอีกเหรอวะ ตัวเหลือยังตัวยังไม่ได้มีตั้งหลายตัว ได้ตัวซ้ำถ้าไม่ดวงแย่จริงๆนี่ไม่ได้นะครับเนี่ย นี่ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับมาแล้วนะครับ สุ่ม4ดาวขึ้นทุกตัวรวมถึงตัว limited ด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าจะได้ตัว limited หรือเปล่าครับ ผมอยากได้คิวเบเล่ครับ ดูครับว่าจะได้ไหมครับ มาลุ้นกันนะครับ จะเกลือหรือไม่เกลือครับ ถ้าได้ limited นี่โคตรคุ้มเลย ปุ๊บบินผ่านไปตัวหนึ่งครับ ตัวอะไรครับ โอ้โห Master Gundam โอ้โห ได้ตัวธรรมดาซะงั้น ตัวที่อยากได้ก็ไม่ได้นะครับ เสียดายอ่ะ ขอตัวเปิดก็มีจะแบบ ไม่มีตัวดีๆเลย Comeback อ๋อ กลับมาเล่น อ๋อ login 3 วันจะได้มาอีกใบหนึ่ง 4 วันได้มาเปิดอีก 11 ครั้ง 7 วันได้ 4 ดาวขึ้นไปแน่นอน โอเค ส่วนทีมของผมก็จัดเป็นทีมของเซตในภาคซีรีส์ของ Double O นะครับ เพิ่งกลับมาเล่นนี่แหละ เลิกเล่นไปตั้งนานแล้ว โอเคครับ งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ